เบตันชัวร์รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ 30 ปีไม่มีถอย คัดสรรเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนนะพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย 1,000%โปรโมชั่นมา
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการรถแซ่บเว่อร์นะคะ วันนี้ก็อยู่กับยิม Breyton Sure เช่นเคยค่ะ มากับรถเข้าใหม่ค่ะ วันนี้กับ VOLVO XC40 T4 Momentun คันนี้เป็นสีฟ้านะคะ สีพิเศษเลยค่ะ แล้วก็ได้เป็นตัวปี 2019 เลขไมล์เพียงแค่ 94,000 กิโลเท่านั้นค่ะ กับราคาสุดคุ้มวันนี้ค่ะ 799,000 บาทเท่านั้น ในส่วนของออปชันด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับกระจังหน้าที่เรียบหรู ไฟหน้าแบบ LED หักเหตามพวงมาลัยค่ะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ คันนี้ได้เป็นล้ออลลอยขนาด 19 นิ้วค่ะ ภายในห้องโดยสารค่ะ มาพร้อมกับโทนสีดำเบาะหุ้มด้วยหนังแท้เลยเบาะสามารถปรับไฟฟ้าได้ค่ะ แล้วก็ยัง Memory Seat ได้อีก 2 ตำแหน่งเลยค่ะ พวงมาลัย multifunction มีระบบ Cruise Control มาให้ แล้วก็ระบบ Entertainment นะคะ ควบคุมหน้าจอนั่นเอง ในส่วนของจอเรือนไมล์แสดงผลแบบ Full Digital เลย สามารถดูฟังก์ชันทุกอย่างได้จากหน้าจอเรือนไมล์เลยค่ะ หน้าจอกลางนะคะ ขนาด 12.3 นิ้ว ก็จะเป็นรูปทรงแนวตั้งแบบนี้นะคะ สามารถ touch screen ได้นะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto Bluetooth คันนี้สามารถเชื่อมต่อได้พร้อมกับ Navigation ในตัวด้วยค่ะ คุณลูกค้า แอร์สามารถปรับแยกอิสระซ้ายขวา ระบบออโต้นะคะ รวมไปถึงเกียร์คันนี้ 8 จังหวะนั่นเองค่ะ ระบบฟังก์ชันเบรกโฮทุกอย่างมีมาให้ครบเลยนะคะ ในส่วนของโหมดการขับขี่นะคะ ประกอบไปด้วยโหมด Comfort Individual Dynamic Eco Off Road นั่นเองนะคะ คันนี้ก็สามารถขับลุยได้เขาก็จะมีโหมด Off Road ให้นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเขาเนี่ยเป็นรถ SUV ขนาดเล็กนะคะ เล็กสุดของตัว VOLVO เลย แต่เขาได้รับรางวัลมากมายเลยนะคะ ตั้งแต่เขาสร้างมาสร้างขึ้นในปี 2017 นั่นเองค่ะ เป็นรถที่ขับดีช่วงล่างแบบสปอร์ตด้วย ราคาย่อมเยามากๆ เพียงแค่ 799,000 บาทเท่านั้นค่ะ ในส่วนของออปชันด้านหลังเขาจะได้เป็นตัวเสาอากาศแบบครีบฉลาม แล้วก็ได้เป็นตัวสปอยเลอร์หลังพร้อมกับไฟเบรก ส่วนไฟท้าย LED ก็จะเป็นรูปทรงตัว L ใหญ่มากๆเลย ดีไซน์ด้านหลังเนี่ยเขาก็จะให้เป็นความโค้งมนเรียกได้ว่าสวยมากๆเลยค่ะ ฝากระโปรงท้ายเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้า แล้วก็ยังสามารถเปิดปิดโดยไม่ใช้มือคันนี้ก็สามารถทำได้ค่ะ ด้านในคือกว้างมากๆเลยนะคะ สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยค่ะ ดูโครงสร้างได้เลย คันนี้คือสวยเพียบพร้อมพร้อมใช้งานเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับเม็ดอาร์ตอยู่ครบทุกจุดแน่นอนค่ะ และคันนี้ผ่านการตรวจสอบจาก Inspection by One Two Car เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นรถคุณภาพเกรด A แน่นอนค่ะ คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ เครื่อง 2,000 ซีซี 190 แรงม้าสำหรับลูกค้าที่ต้องการฟรีดาวน์ 0%คันนี้สามารถทำได้ค่ะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 12,000 บาทเท่านั้น สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 082-856-000 หรือว่าแอดไลน์ @ADD9999 ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe คลิปหนูด้วยนะคะสำหรับวันนี้หนูลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
อืม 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 อืมเบตันชัวร์ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน รถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัวเบตันชัวร์คือคำตอบที่ใช่ชัวร์